สวัสดีครับ กลับมาเจอกับอันปฏิพัทธ์ออโต้อีกคลิปหนึ่งแล้วนะฮะสำหรับคลิปนี้อันมีตัวรถกระบะตอนเดียวเข้าใหม่อีกรุ่นหนึ่งนะครับ อย่างที่บอกนะฮะพฤศจิกา 6,000 บาท จบเหมือนเดิมไม่เก็บเพิ่มไม่บานปลายแน่นอนนะครับสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามารับชมคลิปนี้เป็นครั้งแรก รบกวนฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วย และก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนการอัปเดต หรือว่าตัวคลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับจากร้านรถยนต์มือสองปฏิพัทธ์ออโต้ตรงนี้อันต้องขอขอบคุณล่วงหน้าไว้ณที่นี้เลย เรามาเริ่มรับชมตัวรถกันดีกว่าครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยอันพาเจ้า ISUZU DMAX โฉมพลิกโลกนะฮะอีกสีหนึ่งที่หลายๆ คนตั้งตารอกันเยอะมากนะครับสำหรับพี่ๆบางท่านเนี่ยอันเชื่อเลยว่าบางคนอาจจะมีการติดตามหรือว่าอัปเดตรอคอยรถเข้าใหม่ว่ามีแบบไหนบ้าง มีสีนี้ที่เราต้องการมาหรือเปล่าแน่นอนครับมาแล้วครับเป็นที่เรียบร้อยพฤศจิกายนนี้รับรองเลยคุ้ม แล้วก็จบภายในร้านเดียวนะครับสำหรับตัวสีเนี่ยจะเป็นเทาดำต้องย้ำนะฮะว่าเป็นตัวรถเพิ่งเข้ามาใหม่ อันนี้อันมาอัปเดตแบบคร่าวๆกันก่อน แล้วเดี๋ยวเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วค่อยมาเต็มๆกันอีกทีหนึ่งนะครับกระจังหน้าก็จะเป็นชัวโฉมใหม่นะฮะโลโก้โครเมียมนะครับถ้าเกิดสีแบบนี้ใส่กระจังหน้าโครเมียมเนี่ยสวยเลยนะสวยมากนะครับไฟหน้าเป็นตัวหลอดไส้ธรรมดาตัดหมอกยังไม่มีสามารถใส่เพิ่มเติมได้นะครับอีกอย่างเนี่ยเป็นตัวรถปีใหม่ warranty ร้านมีให้ warranty ศูนย์เหลือเต็มๆคันนี้ไมล์ 16,000 ไม่น่าเชื่อนะฮะก็ต้องเชื่อนะฮะรถใหม่กิฟเลยนะครับเรามาดูด้านข้างกันต่อครับสำหรับในส่วนตัวด้านข้างเนี่ยตรงนี้มันจะมีเป็นตัว CE 28 ก้านยกนะฮะ6รูแต่ว่าจะเป็นตัวสีบรอนซ์นะครับถ้าเกิดพี่ๆที่ดูอยู่และชอบลายนี้แคปคลิปวิดีโอนี้ไว้นะครับเพราะว่าจะได้เก็บตัวล้อแม็กนี้ไว้ให้มันมีการก้ำกึ่งนะฮะเราอาจจะมีสิทธิ์ที่จะเปลี่ยนก็ได้หรือว่าอาจที่จะไม่เปลี่ยนก็ได้แต่ถ้าเกิดเราจะเปลี่ยนเนี่ยเราจะเปลี่ยนแค่ตัวยางอย่างเดียวจะใส่เป็นตัวยางบางและข้างหลังก็จะเป็นตัวยางหนาเอาอีกทีนึงถ้าเกิดเป็นซีรีส์แบบนี้เนี่ย ถามว่ามันเหมาะไหมมันก็เข้าไปอีกแบบคล้ายๆกับตัวขับ4นะฮะแต่ออกแนวแบบซิ่งๆหน่อยนะครับก็ถือว่าสวยไม่ได้น่าเกลียดอะไรนะครับแต่สำหรับในเรื่องตัวยางเนี่ยคือรถมันมีการใช้งานมาแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยอันก็อยากจะเปลี่ยนให้ใหม่ไม่อยากจะให้ใส่แบบนี้นะครับเดี๋ยวลองมาดูกันอีกทีดีกว่านะฮะแต่ถ้าเกิดใครชอบแบบนี้เดี๋ยวอันก็จะเก็บไว้ให้ก็แล้วกันนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นพวกแบบ TE อะไรพวกนี้เดี๋ยวอันก็เปลี่ยนสับให้ใหม่เลยนะครับส่วนของตัวไฟเลี้ยวนี่ก็อยู่แก้มข้างนะฮะเดี๋ยวก่อนออกจากร้านนี่ก็จะมีบริการขัดสีเคลือบผิวตัวรถให้นะครับกันสาดมีแล้วมือเปิดซ้ายขวาโครเมียมนะฮะแล้วก็ตัวล้อหลังก็เช่นเดียวกันนะครับเขาจะใส่มาเป็นตัวซีรีส์เดียวกันเลยนะทั้งหน้าแล้วก็หลังแต่อ่านว่าหลังเนี่ยน่าจะ10ครึ่งนะครับหน้า9ครึ่งหลัง10ครึ่งเพราะว่าไม่งั้นเนี่ย balance ในการขี่เนี่ยมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับเพราะว่าตัวนี้มันไม่ใช่ตัวขับ4ด้วยมันเป็นขับ2นะครับคราวนี้เรามาดูด้านท้ายกันบ้างครับ สำหรับในส่วนของตัวฝาท้ายนะฮะโคมไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟเบรกใช้งานได้ตามปกตินะครับแล้วก็พวกแสบติ๊กตรงทิกเกอร์อะไรทุกอย่างอยู่ครบนะฮะสวยมากนะครับเพราะนั้นตรงนี้ไม่ต้องเป็นห่วงเลยครับมันเป็นตัวรถปีใหม่ warranty เบิ้ลแบบนี้รับกันได้เลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนถ้าเกิดพี่ๆบางท่านอาจจะดูมีการเปรียบเทียบระหว่างทั้งมือหนึ่งออกห้างป้ายแดงกับตัวมือสองอันรับรองเลยว่าไม่ได้แตกต่างกันเลยถามว่าดอกเบี้ยพิเศษมีไหมมีถ้าเกิดคุณลูกค้าเครดิตดีแล้วก็ 6,000 จบด้วยไม่ต้อง 15% ดาว 30% ดาว 25% ไม่ต้องนะฮะมาคิดตรงนั้นเยอะทำไมในเมื่อข้อเสนอดีๆแบบนี้มีให้แล้วนะฮะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวที่เหลือเราก็จะมี2อย่างเพิ่มให้ก็คือใส่ตู้แล้วก็ใส่คอกแต่คันนี้น่าจะใส่ตู้อยู่แล้วนะฮะ2 เมตร 10นะครับเดี๋ยวไงเดี๋ยวเอาไปจัดการให้เราเข้าไปดูด้านในกันต่อครับสำหรับด้านในนะฮะก็จะมีเป็นตัว Airbag นะครับหรือว่าถุงลมนิรภัยคู่หน้ามาให้นะฮะแล้วก็เครื่องเล่นก็จะเป็นตัวแบบเดิมนะฮะ CD V2 MB3 นะครับสับตัว Air นี่ก็จะเป็นแบบปรับอนาล็อกนะครับแอร์เย็นเพลงเพราะใช้งานได้ตามปกติทุกอย่างรถมันเป็นตัวรถปีใหม่นะเพราะนั้นพวกนี้เนี่ยคือการใช้งานในส่วนตัว standard เนี่ยทุกอย่างคือมันปกติอยู่แล้วแหละนะฮะมันเป็นไปไม่ได้หรอกนะครับว่าแบตจะหมดอะไรพวกนี้อย่าลืมนะครับว่ามันเป็นตัวรถปีใหม่ นะครับเพราะนั้นเรื่องการใช้งานเนี่ยคันนี้ถือว่าน้อยด้วยนะฮะแล้วก็เซ็นเซอร์แจ้งเตือนแอร์แบ็กนะครับเกียร์ธรรมดาก็จะเป็นแบบ6 speed นะฮะแต่ว่าถ้าเกิดเป็นตัวโฉมพลิกโลกเนี่ยก็จะมีเป็นตัว shift lock มาให้แล้วนะครับสำหรับกระจกฮะก็จะเป็นแบบปรับไฟฟ้ามีตัว central lock ให้นะฮะเพิ่มเติมขึ้นมาอีกอย่างก็คือมองข้างไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยเพราะว่าถ้าเกิดตัวโฉมก่อนหน้านี้เนี่ยมันจะเป็นแบบ manual นะครับสำหรับตัวเบาะครับก็จะเป็นเบาะหนังสีดำนะฮะ60/40 สวยมีสไตล์นะฮะคุมในโทนดำทั้งหมดแบบนี้แหละครับตอบโจทย์นะฮะในเรื่องของตัวความน่าใช้ในเรื่องของตัวการขับขี่แล้วก็ความชอบของในหลายๆคนด้วยนะครับสำหรับกุญแจนะฮะก็จะเป็นตัวดอกแบบธรรมดาแต่ว่าเขาทำเป็นสำรองมาดอกหนึ่งนะฮะแต่ว่าเขาทำเป็นสำรองตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นตัวรีโมทนะฮะมีมาให้นะครับแล้วก็สับสุดท้ายตัวเลขไมล์นะฮะคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 16,787 กิโล โอ้ใหม่มากนะฮะไมล์น้อยมากนะครับสำหรับคันนี้เพราะนั้นอย่าลังเลอย่ารีรอครับมาก่อนได้ก่อนใครไวกว่าได้เป็นเจ้าของก่อนอยู่แล้วจะซื้อสดก็ได้จะไฟแนนซ์ก็ได้แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละท่านเลยนะครับเดี๋ยวเราไปสุบกันหน้ารถแล้วก็บอกราคาสำหรับคันนี้กันอีกทีหนึ่งไปครับโอเคครับเรียบร้อยกันอีกหนึ่งคันนะฮะในส่วนของตัวโฉมพลิกโลกคันนี้นะฮะไมล์ 16,000 เท่านั้นนะครับไมล์แท้เช็คศูนย์ได้เพราะนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครดูคลิปนี้จบแล้วสนใจก็เบอร์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้นะฮะหรือว่าจะเป็นตัว ID Line add ไลน์มาสอบถามรายละเอียดก่อนได้เลยนะครับเหมือนเดิมครับถ้าเกิดภายในเดือนนี้ก็ขับฟรี 90 วันหรือว่าออกรถภายในเดือนนี้ก็ผ่อนอีกทีปีหน้า3 เดือนเต็มๆ3งวดเต็มๆที่คุณลูกค้าไม่ต้องผ่อนเลยแม้แต่นิดเดียวเพราะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะมีเครดิตหรือว่าไม่มีเครดิตก็แล้วแต่ก็สามารถเป็นเจ้าของพลิกโลกโฉมนี้ได้ถ้าเกิดสนใจรีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับส่วนของตัวราคาเนี่ยสำหรับคันนี้ที่ร้านเราจะตั้งราคาขายอยู่ที่ 539,000 บาท อันย้ำนะครับ 539,000 บาท เครดิตดีใช้เงินออกรถ 6,000 บาท จบไม่เก็บเพิ่ม 6,000 คือ 6,000 นะฮะแต่ถ้าเกิดไม่มีเครดิตหรือว่าไม่มีประวัติการผ่อนเลยนะฮะดาวเริ่มต้นอยู่ที่ 6,000 บาท ไม่เกิน 20,000 แน่นอนขึ้นอยู่กับเครดิต แล้วก็อาชีพของคุณลูกค้าด้วยนะครับเพราะนั้นเดี๋ยวอันเอาไปใส่ตู้ให้2เมตร10แล้วก็จดทะเบียนลงเล่มให้เลย ตรงนี้อันจัดการให้นะฮะถ้าเกิดใครสนใจรีบมาคุยกันนะครับภายในเดือนพฤศจิกายนนี้ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีฮะออกตอนเดียวก่อนสิ้นปี หรือว่าตัวรถรุ่นอื่นๆด้วยที่ร้านเราจบทุกอย่างแน่นอนนะครับสำหรับคลิปนี้อันก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดติดตามเพจปฏิพัทธ์ออโต้นะครับแล้วก็ช่อง YouTube ของเรานะครับเป็นกำลังใจให้กับพวกเรากดไลค์กด Subscribe และเดี๋ยวคลิปหน้ามีรถรุ่นไหนเข้าใหม่หรือว่ามีคันไหนมารีวิวให้กับคุณลูกค้าได้ดูกันอีกงั้นเดี๋ยวรอติดตามดูกันได้เลยคลิปนี้อันต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ